นี่นี่นี่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าคนที่ซื้อตู้ WashWorld กับเราไปเขารับรายได้กันเท่าไหร่ มาดูครับตามมาดูครับมา มานี่เลยนี่นี่นี่พี่เจ้าของร้านยืนอยู่พอดีครับผมอ่าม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 า มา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  สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ พี่เป็นเจ้าของตู้ใช่ไหมฮะเป็นเจ้าของตู้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตหน่อยนะพี่ขออนุญาตเปิดดูหน่อยนะว่า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรับไปเท่าไหร่นะยังไม่ได้แกะเลยใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยครับพี่รบรบกวนหน่อยนะครับผมอ่ารบกวนหน่อยรบกวนหน่อยมาดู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  นี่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 ให้ดูเลยมาดู นี่ อันนี้ตู้นี้ใช่ไหมพี่ตรงนี้ใช่ไหมกระป๋องนี้นะ กระป๋องนี้เลยนะโอ้ยหนักมาก โอ้ยหนัก หนักมากเลย ดีดูหนักมาก เรามาดูเรามาดูกันครับโอ้โหแป๊บหนึ่งนะ แกะยังไงเนี่ยอ่า นี่นี่มาซูมนี่ดูดูนี่ นี่โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก โอ้ย นี่ผมว่าไม่น่าต่ำกว่าสักห้าหกพันนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมานับกันดูนับกันดูนับกันดู เดี๋ยวลองนับกันดูนะ นี่เลยครับผมนับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่านี่เป็น หนึ่งเดือนของพี่เจ้าของร้านเขานะครับผมนะนับคร่าวๆเนี่ยประมาณสัก ห้าพัน กว่าเกือบ หกพัน นะครับผมนะก็ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่าเสียบปลั๊กรับตังค์จริงๆนะครับถ้าท่านใดสนใจที่กำลังมองหาธุรกิจที่ทำธุรกิจแบบง่ายๆนะนอนอยู่บ้านก็ได้ตังค์หลับก็ได้ตังค์นะครับผมแนะนำนะครับให้เป็นเจ้าของตู้กดน้ำยา WashWorld นะครับผมนะติดต่อกับตัวแทน trueidea ทุกท่านเลยนะครับผม